สวัสดีครับ พบกับ Gamery Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dota ทู เหมือนเดิมนะครับ หาไอเทมไปขาย วันนี้เล่นตัว Dragon Knight นะครับ เป็นตัวที่สาย strength นะครับ ถือว่าถึกมากนะครับ ถ้าเลเวลตันนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ฟันแทงบ่เข้าพุ่นละ แต่ว่าแรกๆก็โดนนิดหน่อยก็เปราะบางอยู่นะครับ
Okay, Jack,
จังหวะนี้ก็เอาครึ่งหลอดครับ
Keep an eye out for an easy work.
ถอยก่อนถอยก่อน ตังก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือเหรียญหนึ่งดูจากทีมแล้วก็มีสตันหนึ่งสองสามตัวรวมกับผมก็น่าจะสูสีอยู่นะครับ แต่ต้องดูว่าทีมเล่นดีหรือเปล่าครับ แรกๆเราก็ฟาร์มไปครับ ยังคีปกันอยู่นี่แหละครับ อ้าวไม่แน่ครับ อาจฆ่าได้ครับ ฟันครับ ฟัน ฟันไล่ไปครับ แน่มีเปิด skill สองครับ เพิ่มเลือดนะครับ จังขนาด เพื่อนกำลังจะมาบวกครับ จังหวะนี้ โอ้เลเวลหกพอดีเลยครับ
Dire's middle tower is under attack.
ออกมานามาแล้วครับ แปลงร่างหน่อยครับ แปลงร่างเป็นแมลงก็ไม่ใช่นะครับ แปลงร่างเป็นมังกร อ๋อนี่ ยิง ยิง อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ ยิง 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 ฝั่งเขาก็มาช่วยเหมือนกันนะครับ ตายเลยครับ ตายบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไอเทมไม่ทันเขานี่เสียเปรียบนะครับ
Dire's middle tower
คือตอนนี้ว่าจะออก scepter ก่อนนะครับ จะได้แปลงร่างเป็นมังกรดำได้ครับ ดำๆมองๆอยู่นะครับ แอคนี่เป็นตัวแท้งฝั่งเขาครับ มันถึกนะครับ ไม่อยากจะสนใจเท่าไหร่นะครับ สนใจตัวเปาะๆด้านหลังนะครับ นี่ครับ Witch Doctor อย่างนี้ครับ อ๋อแต่เพื่อนเข้ามาครับ อ๋อโดนจับ เพื่อนมาช่วยไหมครับ เพื่อนมาช่วยเหมือนกันครับ เออเช็ค เอาเออเช็ค เออเช็คทำไมไม่ stun ร้อยครับ โอ้โห เปิด ulti double kill เลยนะครับ ไม่ stun ช่วยเราแต่แรกเลยครับ
Radiant's top tower.
ไม่เป็นไรครับ เราก็เอาป้อมต่อไป เป็นอะไรแบบแบบ
Radiant's Structures are fortified.
ฝั่งเรานี่ก็มีตัวป่วนอยู่นะครับ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
อ๋อโดน ulti ไมเดนเข้าไปอ๋อโดน stun ก่อน ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องสนใจแอคครับ มันถึกครับ เอา
Cold as death.
ไมเดนนี่แหละครับ ฆ่าง่ายสุด ในบอมอมาจากไหนครับ แรกๆผมก็อัพแต่ skill สามนำนะครับ เพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวเองครับ คือเราก็ไล่ตัวหลังเลยนะครับ
Killing spree!
สนใจแอคมากไม่ได้ครับ ฟันไม่เข้าครับ
Radiant's top tower is under attack.
แล้วก็ฟาร์มต่อไปครับ เพื่อเอา scepter
Look at Dire's bottom tower, Jax. Dire don't look too scared of Radiant's top tower. Radiant denied their top tower.
ของเขานี่มีสายเวทสองตัวนะครับ คือถ้าเราแปลงร่างเป็นมังกรดำนี่เราก็จะเพิ่มความสามารถในการต้านทานเวทมนต์นะ ครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ซึ่ง ก็เป็นไอเทมที่น่าซื้อเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้าเล่นตัว Dragon Knight นะครับ ถ้าเจอกับสายเวทนะครับ แต่จังหวะนี้โดนจักรนาดสับนะครับ โอ้โห ทั้งสับทั้งปั่นครับ มีหัวซุกหัวซุนครับ มีอารมณ์มาตีคีบอีก โอ้ รอดมาได้ด้วยสตันนะครับ บวกกันอีกแล้วครับ จังหวะนี้ ผมอยู่ไหน อ๋อ กำลังมา ยังแปลงร่างเป็นมังกรไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พ่นไฟได้เหมือนเดิมครับ สตันไว้ ฟัน ฉับ ฉับ มีตัวไหนอีกครับ
Killed.
แปลงร่างไม่ได้ก็วิ่งไล่เอาครับ มีอีกไหมครับ ถ้าสตันได้ก็สตันให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าสตันเรานี่ก็นานอยู่นะครับ แต่โดนเขาจับก็นานเหมือนกันนะครับ
Mega kill!
จังหวะนี้ก็ไม่รอดนะครับ โดนโกเลมตบหัวเอาครับ หัวทิ่มไปเลยทีเดียวนะครับแม่เดน
Do Radiant want their middle tower to fall?
ก็รีบ เอาป้อมรีบจบครับ ถ้าตอนนี้เรายังได้เปรียบนะครับ เกมนี้คงไม่ยืดเยื้อแล้วครับ จังกันนาน โอ้โห โดนแอคมาดูดจังหวะนี้ เบดเมลด้วย รอดไหมครับ เพื่อนมาช่วยไม่ทันครับ เหมือนผมต้องเล่นเป็นตัวแท้งนะครับ ตอนนี้ก็เลย เน้นออกของที่มีสเตนเยอะๆครับ ต่อไปก็ต้องเป็น บี เค บี ครับ เอาไว้ กันเวทครับ เผื่อจังหวะบวกชลมุนครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ไล่เขากลับแล้วเราก็
Radiant's bottom tower is under attack.
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายดีครับ ผมเล่นตัวยากไม่ได้หรอกครับ จังหวะนี้เราก็แปลงร่างครับ พ่นไฟไล่สับอย่างเดียวครับ ชึบชับ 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 แต่แอกนี่มันถึกครับ ที่จริงนี่เราน่าจะเข้าไปเอาตัวหลังนะครับ แต่ว่าก็เสร็จเราไปแล้วครับ ไอ้โมมอมาทำไมครับ สตันเราโคดาวพอดีครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ไม่รอดแล้วครับ
Dire's bottom tower is under attack.
หน้าที่ของเราคือแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็
And over here, Radiant's top tower.
ป่วน กอง หลังเขาให้ได้นะครับ
Look at Dire's bottom tower, Jack. Radiant's top tower is under attack.
เรามีเนรูเบียนวีเวอร์นะครับ ก็เป็นตัวป่วนชั้นดีเลย ครับ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
แล้วก็ สามารถ เก็บตัวหลังได้ดีมากนะครับ แบบ ทั้งตีแรงแล้ว ก็มี skill หายตัว
And over here, Radiant's top tower. Radiant's top tower is
จังหวะนี้ต้องหนีก่อนครับ แต่ดูเหมือนจะไม่รอด โดนลุมสกรรม เรียบร้อย สับหัวดังชับ เป็นไรครับ มาใหม่ นี่แหละครับ ร่างมังกรดำครับ พอเรา อันติเราเลเวลสามแล้วเราก็จะตี slow ด้วยนะครับ แถมมี scepter แบบนี้ก็เป็นมังกรดำแล้วก็ต้านทานเยอะขึ้น ก็ถึกขึ้นเยอะทีเดียวครับ ขนาดบวกกันเลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับ เปล่าหรอกครับ เมื่อกี้เรายืนอยู่ไกลครับ อ้าว มีเก็บตกครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ไม่รอดครับ เกมนี้ก็ถือว่าชนะสบายอยู่นะครับ
Tower fall? Do Radiant want their middle tower to fall?
ก็ทีมงานก็เล่นดีอยู่ครับ
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
Radiant's middle tower has fallen.
ถ้าไม่มี อะไรผิดพลาดนะ
Radiant's middle barracks getting thrashed.
ครับ แต่ก็คงไม่น่าจะมีแล้วครับ เก็บ ป้อมไปก็
Radiant's middle barracks has fallen.
ไม่ก็เคฟ แล้วครับ
I should have done a better job defending.
สองป้อม สี่บาร์แลก
Do Radiant want their middle tower to fall? Radiant's bottom barracks has fallen.
มาครับ โอ้โห ดูดแม่นด้วยครับ แต่ก็โดน อ๋อ สกิลรัวๆเนี่ย นี่ถ้าเราไม่มี บี เค บี ก็จะโดนพลังเวทของเขาเล่นงานเอานะครับ
I didn't see that coming.
ถ้ามี บี เคบี
Radiant's bottom barracks are under attack.
นี่ ก็
Radiant's bottom barracks has fallen.
พอยื้อเวลาได้เยอะอยู่ครับ
Radiant's top tower is under attack.
มี มีบวก มีบวกนี่ครับ มี บี เค บี ก็เวทมนต์ก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ แต่จังหวะนี้เพื่อนไม่อยู่ครับ ถอยก่อน เขาเข้าออกอยู่นี่แล้วครับ ขึ้นไม่ได้ก็ถอยครับ ไปฟาร์มมาใหม่เวลาเราอยู่ข้างล่างเราก็มองไม่เห็นข้างบนนะครับ มันจะทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้างครับ บางทีก็ไม่ได้ถึกขนาด โดนลุมแล้วจะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ครับอันนี้เหลือป้อมฝั่งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะได้เมกะคลิป จังหวะนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ น่าจะได้นะครับ จังหวะนี้เปิด บี เค บี ใส่ก่อนเลยครับเราครับ ถือว่าเรานี่เป็นตัวเปิดที่ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าจะมี ถ้ามีบิงนี่ก็คงจะดีกว่านี้อีกครับ บิงเข้ามาแบบตัวหลังนะ แต่ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ก็มีตายเกิดครับ เมื่อกี้ไปโลชานมา
How long can Radiant's top
ถึกอยู่แล้วครับ อันนี้ก็สตัน
Radiant's top barracks has fallen.
ไม่ได้ออกไอเทมที่มี damage เยอะนะครับ ก็ฟัน ตัวแทงก็ไม่ค่อยเข้าหรอกครับ
Radiant's top
อาศัยว่า
Dire now mega.
ถึกแล้วก็ตีตัวเวทฝั่งนู้นได้แค่นั้นครับ แต่ทีมก็เล่นดีครับ เกมนี้ก็ชนะใสๆแล้วครับ พอมีคลิปตัวใหญ่แล้วก็แป๊บเดียวครับ ฝากติดตาม Family Channel ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็เปิด บี เค บี บวกไว้ครับ ตายครับ นี่ก็บางทีโดนรุมมันก็ตายเป็นอยู่นะครับ
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle tower.
มารอบนี้ก็คงจบแล้วครับ แปลงร่างเป็นมังกร นี่แหละครับ เปิด บี เค บี ใส่นะครับ คือถ้าเข้าถึงไมเดนกับวิดด็อกเตอร์ได้เขาก็ไม่มีตัวซับนะครับ แอดก็ยืนคนเดียวไม่ไหวหรอก
Just fortified.
ว่าหมอเขาทำอะไรไม่ได้นะครับ
Radiant's Ancient is in a spot of trouble.
จบเกมครับ